สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ชุติการค่ะนะคะอยู่จังหวัดสงขลาคุณพี่ขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อยู่อำเภอกระแสสินค่ะ จังหวัดสงขลาวันนี้เลือกช็อปนะคะ คุณลูกค้าคะเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าไทยลายต้นสนสีชมพู ผ้าไทยลายต้นสนสีชมพู คุณลูกค้าคะวันนี้สั่งซื้อ 2 ชิ้นเลย คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ชิ้นเลยได้เลย คุณพี่จ๋ายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะผ้าถุงสวยๆแบบนี้แถมไปให้ฟรี 2 ผืนเช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะ1ผืน690 บาท 2 ผืนวันนี้ 1,380 บาท คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะผ้าถุงสวยๆนะคะ แถมไปให้ฟรี 2 ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆรุ่นนี้ 690 บาท เป็นผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนค่ะ ทอเครื่อง3ตะกอทอเครื่อง3ตะกอสวยๆแบบนี้แหละค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 คุณลูกค้าขาหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE นะ สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านนะคะจะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมคุณพี่คะด้านในเป็นแบบนี้ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสีด้านในจะอ่อนกว่าสีด้านนอกนะคะ เพราะว่าเป็นผ้ามัดหมี่ทอเครื่อง3ตะกอค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเรานะคะ ส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมนะคะ คุณลูกค้าคะเหมือนที่นุ่มบอกถ้าสั่งซื้อ3ผืนวันนี้ 1,990 บาทค่ะสั่งซื้อ3ผืนได้เลยคุณพี่จ๋าวันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเออสวยดีเนาะอยากได้หลายๆลายแล้วก็หลายๆสีใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ อีก1ลายสวยๆอีก1ลายสวยหวานคลาสสิกค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพู มัดหมี่ลายต้นสน มัดหมี่ลายต้นสนราคาผืนละ690 บาทนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสั่งซื้อวันนี้1ผืน690 บาท คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะผ้าถุงสวยๆแถมให้ฟรี1ผืนนะคุณลูกค้าขาแต่ทางร้านขออนุญาตเลือกสีให้แต่ทางร้านขออนุญาตเลือกสีให้เพราะว่ามีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเลือกให้นะคะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ3ผืน 1,990 บาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ เป็นกระเป๋านะคะกระเป๋าหนัง PU แถมให้ฟรี1ใบนะเป็นกระเป๋าหนังนะคะ PU แถมให้ฟรี1ใบด้วยสวยๆเลยคุณลูกค้าคะนะคะมี3สีสำหรับกระเป๋าหนัง PU มีสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็สีดำคุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยว่าจะรับนะคะ กระเป๋าสีไหนโอเคนะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ชอบผ้าลายไหนบอกได้เลยผ้าที่เห็นอยู่ตอนนี้เหรอเรียกว่าลายดอกพิกุลค่ะเรียกว่าลายดอกพิกุลถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถนะคะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยบอกว่าอยากได้สีไหนบอกได้เลยคุณพี่คะราคาผืนละ690 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ สั่งซื้อ1ผืน690 บาทใช่ไหมคุณลูกค้าก็จะได้รับผ้าถุงค่ะได้รับนะคะผ้าถุงนะคะผ้าคัตตอนค่ะผ้าถุงผ้าคัตตอนสวยๆแบบนี้แหละแถมให้